สวัสดีครับพ่อเรื่องสวัสดีคร
สวัสดี
ดีครับ
ับเอามานี่ หลังจากที่มาถ่ายอยู่ตั้งแต่ตีห้าตอนนี้ก็สิบสิบสองนาฬิกาครับผม
ตีห้ายังเจ้าข่อยมาแต่ตีสามปุ่นยังบ่ปากอยู่
โอ้พอ
รถ
พอเรื่องกับค่อนข้างที่เล็กน้อยนะครับนี่เนาะหลายอย่างสร้างกับเพิ่นกับเขามาแล้ว เพิ่นว่าจักมือล่ะพอเรื่อง ระยะเวลาในการดำเนินการ
ก่อสร้างบ่
ห่วยมัน
ครับเฮ็ดศาสตร์ปู
แต่ของเฮาพ่อมันบ่ยากนี่
เพิ่นว่าน่ะ
สั่งอืม
อื
อืม
ม
อุปกรณ์เฮาพ่อมันบ่เป็นหยังนี่ไปสั่งมาสั่งมาเพิ่นก็ก็ก็
โอ้ถ้าเราสั่งมาลงปุ่มเพิ่นจับใส่มือเดียวเสร็จ
โอ้ยบ่ล่ะก็สิว่าอยู่
เอาแต่เนาะกันว่าบ่ยาก
ตัวขี้ได้ก็ให้โอกาสสักสองสามมื้อแหม
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อบัดนี้มื้อนี้คือซ่องรอแต่ไปเฮ็ดหยังมา
เฮ้
ไปเฮ็ดหยังมาคือรอแต่มื้อนี้
ห่วย
เอ๊ะ
ย้อมผมมื้อนี้พอเรื่องย้อมผมสีขาวดูเท่ขึ้นบ่
ฮะ ย้อมผมสีขาวบ่
เออถ้าเจ้าเอิ้นอีหยังฮะ
เออ
เปลี่ยนหลังคาค่ะ
อืม
มันก็เลยเปลี่ยนหลังคาใหม่
ราคา
ไปไฮไลต์ผมมา
อืม
อืม
โอ้ผมก็ว่าสิไปตัดอยู่คือกันนี่
อย่าตัด
ไปตัดก้อนแล้วตัวนี้
จงไว้ยาวๆถึงเพียงแอว
โอ้คือคือคือตัดผมมาใหม่แล้วบัดนี้ล่ะ เอาเลิกเอาใช่ หลังจากที่แนวทางตัวเลขกับฟันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหมอลองหมอลำกะหามาให้ปูเบิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับ แล้วมือนั่นก็โอ้ยแดงจึงคืงเลย ทั้งสามตัวบนทั้งสองตัวล่าง
แม่น
อยู่ต้นมะขามไอ้ใต้โกโพ
แม่นในประกาศแดงเขียน
แดงจึงคืงเลย
อืม
มานี่ผมได้ยินแล้วดิแววๆมาตั้งแต่ก่อนสิขับรถออกมาว่ามื้อนี้บ่เรื่องฝันดีว่าซั่นจักผู้ใดฮ้องไป
อืม
อืม
มันไพ่
เฮ้ยมันแน่นบ่จัก
บ่ไพ่กระซิบ
ฮะ
ไพ่กระซิบ
ไผกระซิบแม่นบ่
อืม
พอเรื่องฝันดีคักว่าซั่นมื้อนี้เป็นจังไดบ่เรื่องลองเว้าสู่ฟังลองดูเมื่อคืนนี้
เว้าพื้นน้ำฟันนี่ก็คือซุ่มทายสดเห็นมื้อเช้านี่ล่ะ ปูยุงเทิงนั่งยิ้มเสยอยู่
หือ
อันนี้ก็มื้อคืนก็เว้าไปเลยหรอ
ฮะ
ห้าทุ่มบ่
ค่ะ แต่เรื่องไปบุกบ้านห้าทุ่ม
เออบุกบ้านนั่น
บุญพารวย
บุญพารวยเรียกกับ อันใจบุญ
ครับครับกลับมาบ่ฝันหยังอีกบ่
ไป
กับฝันอยู่กับฝันว่าปู่กับย่าเพิ่นก็นี่ล่ะเพิ่นก็มาหาอยู่ย่าก็มา
อื
ปู่
ม
กันดีใจนั่งยิ้มอยู่เทิงพุ่น
เอา
อยู่เทิงกกโพธิ์พู้นล่ะติ
เอาอีก เอาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมบ่ได้ไปบุกนำ
เออ เออ
เมื่อคืนนี้ผมตีบุกฟ้าด้านหน้าออกไปก่อน เมื่อคืนนี้
แซงหมู่ไปก่อนค่ะ
เออ
อืม
เพราะว่ามีการเรียกร้องมาจากหมอนอย่างรุนแรง
ก็ เออ ง่วงหลาย เมื่อยก็เมื่อยก็เลยต้อง
อืม
ตีตีชิ่งออกไปก่อนเมื่อคืนนี้
อืม
นะครับเนาะเป็นจั่งใดก่อนเพราะเรื่องลองลองเว้าอีกจักรอบลองมาดูครับ ที่ว่าอันว่าดีๆนี่
โอ้ปู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นดีใจหลาย เพิ่นก็นั่งยิ้มอยู่เทิงพุ่นน่ะย่าซุ่มบริเวณย่าก็อยู่ข้างล่าง ตรวจตางานอยู่
อื
อื
อืม
ม
ม
เพิ่นก็ดีใจ เพิ่นก็สิได้บ้านใหม่ติ
ปู่นั่งยิ้มอยู่เทิงต้นโพธิ์
เออ แม่น
ส่วนย่านี่มาเดินตรวจบริเวณโดยรอบ
แม่น
อื
บ่
ม
เพิ่นก็สิมาย่างเบิ่งคือจั่งเราย่างเลาะเบิ่งยามมื้อเช้าจั่งซี้ล่ะเนาะ
แม่นอืม
ว่าเบิ่งความเรียบร้อยเป็นจั่งใด โอ้หม้องนี้กว้างขวาง โอ้ก็สิคิดดีใจอยู่ในใจหุ่มๆอยู่เนาะ
อืม มันก็สิดีใจนะ
ค่ะ
ครับ
อืมมันสิเฮ็ดให้เจริญรุ่งรุ่ง
รุ่งเรืองรุ่งไปหน้า
เรืองอืมรุ่งไปหน้า
รุ่งเรืองไปหน้าแต่ว่าบัดนี้หว่างเช้านี่แน่น
อืม
ไลฟ์สด FC เห็นปู่นั่งอยู่เทิงต้นโพธิ์อันนี้คือเห็นในโทรทัศน์ เอ๊ยโท
เห็นในกล้องค่ะ
ในใน
โทรศัพท์เออ
คนในไลฟ์
โทรศัพท์
กล้อง
เห็นในไลฟ์สด
เห็นในไลฟ์สดครับ
อืม
เห็นเบิดละ
ค่ะ
ผู้เบิ่งโทรทัศน์เพิ่นเอาไปต่อเชื่อมกับโทรทัศน์ก็เห็นในโทรทัศน์
แอดมินบ่
อืม
อ่าผู้เบิ่งในโทรศัพท์ก็
ว่า FC บ่
ค่ะ
เห็นใน
ค่ะ
FC เห็นค่ะ
โทรศัพท์
FC
FC เห็นครับ FC เห็น
โอ้ บ่อยู่มื้อเช้านี่ไปพุ่นอยู่
ครับ
ค่ะ
ไปเสริมสวย
จ้ะ ว่าเห็นเห็นเส้นหน่อยโทรถามอยู่ว่าเพราะเรื่องบ่อยู่
แต่ว่าผู้เราถ่ายคือบ่เห็นซั้นเดะ
ใช่ หนูพยายามมอง
อ๋อ
แต่
เขา
ครับ
ว่ามันไม่เห็น
เจ้า สัมผัสบ่คือกันเด้
ค่ะ
เห็นแตะกับแกะไง
ใช
อ้าว
่
กับแก้ใหญ่
ตุ๊กแกใหญ่กับงูค่ะ
กับงู
ก่อนสิถ่ายทำกับแก้ตัวหนึ่งเลื่อยลงมาลึบๆๆมาอยู่นี่อีกประมาณจัก15นาทีใหญ่เด้กับแก้แต่ว่าหนูเห็นหนูก็ว่ากับแก้หนูก็เลยบ่ได้สนใจนะ
คือว่าตัวใหญ่แท้ อืม ใครตัวบ่กัดหนู
เออ กับแก้ว่าซั่นก็แล้วสักพักหนึ่งงูมาไอ้ออมว่า ยายยายดูสิหนูงูตัวนั้นนั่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 นหนูบ่เห็นแหมงู
บ่
นำก้นมาจ่อๆแม่อย่าไปใกล้ก็บ่เห็นคือเก่าแต่ว่ากับแก้มาก่อน
อืม
อืม
จั่งว่าผมว่าอยู่ป๊าดค่ะกับแก้ แนนพารวยบอกว่ากับแก้ตัวเท่อแขนแนนพารวย
แม่นแม่นเห็นอยู่เห็นอยู่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเทียบกับคนมีโชคก็สิตัวเท่อขานี่ล่ะ ผมก็เลยว่า
ยอดกล้องจักบาทนะ
เตรียมว่ามา
ค่ะ
ครับ ตัวใหญ่หลายผมก็เลยว่า ถามแนนพารวยย้ำเนาะ แนนพารวยบ่แม่นแลนบ่กับแก้จั่งใดคือสิตัวใหญ่คักแท้เกิดมาก็บ่เคยเห็น
อืม
แต่ว่าเพิ่นว่าตัวลายๆว่าซั้น
กับแกนก็ไล่ตัว
ก็ยัง เอ้าแลนก็บ่ลายคือกันบ่แลน
แล่นก็หลายเดะค่ะ
บ่ล่ะ
ฮะ
มันคนละสีเด้อกับ
มันไล่คนละ
คนละสีเนาะ
แก
แถบ
คนละสีค่ะ
เออ
คนละสี
กับแก้มัน
อ๋ออันอันนี้
ตุ๊กแกจริง
ก็ไล่หมดตัวเนาะ
ๆค่ะ
ตุ๊กแกจริง ๆ ใช่ไหม
ตุ๊กแกจริง ๆ หนูรู้จักตุ๊กแก
ถ้าแบบนี้นี่เป็นไปได้อย่างเดียวครับ คือปู่กับย่าเนี่ย เพิ่นอยากให้เราเห็น เพิ่นสามารถเนรมิตกายให้เป็นกายหยาบได้
อืม
ค่ะ
คนทั่วไปจั่งค่อยสิสามารถมองเห็นได้
แม่น
อืม
แต่ถ้าเป็นกายทิพย์ คนที่มีเซนส์มีจิตสัมผัส
จั่ง
จั่งค่อยสิสามารถมองเห็นได้
อืม
ค่ะ
เป็นไปได้บ่เพราะเรื่องว่า
แม่น
แล้วงูนี่นะอั่นอ่า งูแล่นงูก็คือกันก็แล่นมาคือกัน มีทั้งงูมีทั้งตุ๊กแก
เห็นตั้งแต่อยู่ฝั่งทางหน้าพี้ อยู่หม้องถวายผลไม้พี้
ครับ
น้องออมก็ชี้ให้เบิ่ง เราก็เกี่ยวนำไปอยู่หั้นบ่เห็น แต่ว่ากับแก้เห็นมาแต่ก่อนเลย
ครับ
เอาเอาที่เอาที่
พอดีงูหายไป แนนพารวยก็มาตั้งกล้อง
เห็นว่า คนมีโชค
ครับ
กับแก้น้ำหยัง
เจ็ดบ่
เนี่ย
กับแก้ก็เก้าแล้ว กับแก้
นะกับแก้เก้างูเดียวบัดนี้
กับแก้ก็เก้าเก้า
เจ็ด
ฮะ
น้ำหก
งูก็เจ็ดบ่ค่ะ
งูบ่
งูกระสูนสันตัว
โอ้บ่
โอ้ ศูนย์อีก
เก้าศูนย์
อืม
โอ๊ยเนาะ
งูเป็นศูนย์ติ
อืม
ศูนย์แหงด้วย
เอาบัดนี้เว้าบ่ทันจบ
งู
พอดีแนนพารวยเพิ่นก็ไลฟ์แม่นบ่เพิ่นก็มาตั้งปุ๊บ
เพิ่นมาย้ำตัวเลขตัวหัน
เขาก็เรียกว่า รวยบ่เลิก มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งว่าซั้น ไอ้ เพิ่นกำลังคอมเมนต์มานี่ เห็นหน้าปู่ยิ้มอยู่ว่าซั้น ก็แล่นโพโวโพโวมาก็ว่าไสแล้วไสแล้วก็ส่องใกล้เขาเขาก็บ่เห็น
คือเป็นตาใหญ่โพโวโพ
ว่านี่เด้นี่เด้
อิหยังล่ะ
โว
อั่น นี่ว่าน่ะ
เอา
ค่ะ
เพิ่นออกไปข้างนอกมา
ค่ะ
แล้วบัดนี้ก็สรุปก็คือที่เรื่องฝันเนาะ ปู่กับย่าเพิ่นก็คือมาแหละ แต่ว่าหลังจากได้เน้นย้ำตัวเลขไปแล้วนั้น มาเมื่อคืนหรือว่าเมื่อคืนวานนี่ก็คือบ่ได้เน้นย้ำอีก เพียงแต่ว่ามายิ้มให้ซื่อๆสีหน้าสีตานี่คือมีความสุข
อืมมาปรากฏการณ์ให้เห็น
ครับ
อืม
จำได้บ่งวดที่มันออก 05ลักษณะนี้ดิเพิ่นเรื่องจำได้บ่ที่บอกว่า
อืม
ปู่มาแต่ว่าบ่ได้เว้าหยัง
แม่น
มีแต่ยิ้มเปื่อยๆเปื่อยๆอยู่อะ
ถูกต้อง
คือกัน มานี่ก็เลยว่าบ้าตัวเลขเฮานี่สองงวดแล้วเนาะที่เข้าตัวรองเนาะ
แม่น
สองงวดแล้วที่เข้าตัวรอง
ค่ะ
งวดนี้นี่ลุ้นอย่างไงเรียกว่าจะจะมาตัวตัวเน้น หรือว่าจะมาตัวรอง
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวจังไดกะยังเหลือเวลาอีกอยู่ดอก
นี่มันที่อะไรเจ้าเก็บบ่
วันนี้ยี่สิบเจ็ดค่ะ
มื้อนี้ 27ครับ
อีกอีกห้ามื้อบ่อีกสี่ห้ามื้อ
28 อ่าอีกห้าวัน วันที่ห้าหวยออกวันที่หนึ่งอะครับ
ที่หนึ่งเราเดี๋ยวหามัน
อีกห้ามื้อครับ
ค่ะ
ได้ออกก็คิดว่า คิดว่าปู่น่าจะมาอีกอยู่ดอก
มาใกล้มือพุ่นละ
เนาะน่า ครับ
มาคู่มือน่ะมันมาหาคู่มือน่ะจังมา
ครับ
อืม
เอาก็โชว์ตัวเลขจักหน่อยนะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ เพราะว่าญามาตรวจงาน ส่วนปู่นี่มานั่งเบิงแล้วก็ยิ้มนะครับ
อ้าเนี่ยนี่คืองามคักแต่
ใช่ล่ะ
นี่
นั่นตัวนั้นแดง
หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะเด้
ๆ
นี่
อืมหนึ่งศูนย์หนึ่งบ่ค่ะพ่อ
อา ออกนี่แม่101อัน 3
สามารถ <laughs> แม่นแล้วได้ลอตเตอรี่
50
ได้รางวัลที่หนึ่ง
มาแล้ว อ่ะนี่นะครับตัวเลขนะครับ จากฝันของพ่อเรื่องก็คือเลขเนี่ย ที่เน้นให้เนี่ยนะครับพอเรื่องคิดว่าถูกแล้วล่ะสามตัวที่คัดออกมาเนี่ยสามหาศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็เก้าศูนย์นะครับ ส่วนลอตเตอรี่ที่อ่าส่วนตัวเลขหกตัวที่พอเรื่องไปจับลอตเตอรี่ได้แล้วได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่ปูเพิ่นมาให้หกตัวนั่นที่พอเรื่องเผยความลับออกมาให้สู่ FC ฟังมือที่อ่านั่งกินเขาวอยู่นี่ดึก ๆ ครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสามห้าศูนย์นะครับ ลองเอาไปพิจารณามั้งครับ ส่วนจากวันนี้ 27 ถึงวันที่ 1 นะครับ ปูกับยาเพิ่นสีมาย้ำไม่เน้นให้อีกบอนะครับเฮาก็รอติดตามกันต่อไปครับผมนะครับ เน้นให้อีกทีหนึ่งตัวเน้นนะครับ 3 ตัวคือ 350 2 ตัวคือ 01 และ 90 ครับผม นอกเหนือจากนี้ครับ ตัวอื่นๆนะครับ ถ้า FC ท่านใดมักชอบก็สามารถจับได้นะครับ ตามความมักไผมัน
กัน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 
กันครับ
กันเตียวเขาเอิ้น
เนาะ กันเหนียว
กันเจียว
กันเตียว
กันเตียวอ๋อกัน
กันเจียว เรื่องว่ากันเจียว
เดียวคือ
เตียว
อืม
กันเตียวไง ถ้าเราไม่ได้ลงมันจะเตียวไงเอามันเป็นภาษาทาง
เป็นศัพท์เทคนิคเหรอะคะ
ไม่ไม่มันเป็นภาษาไอ้
เขาตีกัก
ตีกักภาษาตีกักอ่าภาษาตีกักครับ
อืม ตีไพ่ตีกัก
อ่า
อืมกันเดียว
เอาครับผมก็ถือว่าชัดเจนครับผม เดี๋ยวจากไหนจากอ่ามื้อนี้ถึงมื้อนั้นเฮาก็รอติดตามกันต่อไปครับ เดี๋ยวก็สิ มีความเคลื่อนไหวจังไหนก็สิเฝ้านำเสนอให้ FC ได้รับรู้ข่าวสารอย่างรวดเร็วครับผมเพื่อสิบ่ได้ขาดตกบกพร่องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณผู้เรื่องหลาย ๆ ครับผม
คร
คร
ขอบคุณค่
ับ
ับขอบคุณครับ
ะ